เนี่ยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูกันแม่นะจุดจบอ๋อไม่ใช่จุดจบจุดพบกันระหว่างแม่น้ำพองนะคะ กับแม่น้ำชีนะคะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่ทางนี้ก็คือแม่น้ำชี แม่น้ำชีนี่ต้นกำเนิดแม่น้ำชีอยู่ที่ชัยภูมินะคะ แม่น้ำชีนี่มาจากชัยภูมินะคะ มาไหลมานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรจบกันค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็คือแม่น้ำพอง แม่น้ำพองต้นกำเนิดแม่น้ำพองนี่ก็คืออยู่จังหวัดเลยนะคะ อยู่บนภูกระดึงนะคะ อยู่เหนือภูกระดึง ภูเขาบนภูกระดึงนะคะ อันนี้คือเส้นแม่น้ำพองนะคะ อันนี้คือเส้นแม่น้ำชี แล้วก็มาจบกันตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงเป็นจบกัน ปกติถ้าไม่ใช่หน้าน้ำหลากมันจะเป็นสองสีนะคะ แม่น้ำชีจะสีหนึ่งแม่น้ำพองจะสีหนึ่งนะคะ คนละสี เนี่ยนะคะ แล้วก็มาบรรจบกันตรงนี้ แล้วก็ไปนี่นะคะ ไปทางนี้มากลายเป็นแม่น้ำชีนะคะ พองกับชีรวมกันก็คือเป็นชีนะคะ ไม่ได้เป็นชื่อเพิ่มใหม่นะคะ เนี่ยนะคะ จุดนี้เลย นี่นะคะ แม่น้ำพองค่ะ แม่น้ำพองมาจากจังหวัดเลยนะคะ เทือกเขาบนของบนภูกระดึงค่ะ อันนี้ก็คือแม่น้ำชี ต้นแม่น้ำชีก็คือมาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ มาบรรจบกันที่ว่าบ้าน เดี๋ยวนะคะเบอร์บ้านอะไรบ้านเนี่ย บ้านดอน เดี๋ยวนะคะ อันนี้มันก็จะมาบรรจบกันที่บ้านหนองขนวนนะคะ มาเจอกันตรงนี้พอดีเลย อันนี้ดูฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นก็คือท่วมตลิ่งไปแล้ว แต่ว่าที่เหมือนเมื่อกี้ที่เราขี่รถมาก็คือน้ำเต็มแล้วนะคะ ถนนมันลอดผ่านกันได้แล้ว อันนี้ฝั่งนี้ยังสูงอยู่ เนี่ยนะคะ ใหญ่มาก ถ้าปกตินะถ้าไม่ใช่หน้าน้ำเนี่ยก็คือ มาตรงนี้มันจะเป็นน้ำสองสีนะคะ มันจะมีป้ายบอกอยู่ <coughs> เนี่ย <coughs> ขอโทษนะคะ เนี่ย แต่อันนี้มันเป็นหน้าน้ำเนาะ หน้าน้ำมันก็เลยเป็นสีเดียวกัน ปกติมันจะเป็นคนละสีนะคะ ตรงนู้นเขาก็จะมีแบบมาทำที่ มันจะเหมือนว่าเป็นทางสามแพร่งชนพลังงานเขาจะเป็นกองอันนั้นไว้อยู่ค่ะ ตรงแบบมาทำเป็นแบบว่าความเชื่อทางโบราณนะคะ ก็จะมาทำไว้กันเป็นท่าไม่ให้ผีขึ้นนะคะ เป็นเหมือนทางสามแพร่ง <coughs> อันนี้คือน้ำไหลแรงมากนะคะ น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวมาก อันนี้ก็มาให้ดูนะคะ เนี่ยก็เพิ่งเคย อันนี้ก็จะเห็นชัดค่ะ อันนี้จะเห็นชัดมาก ก็ฝากช่องยายแอร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้หน่อยนะคะยายแอร์ in Belgium นะคะ นี่นะคะ เอามาให้ดูกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เอาอยากให้ไปดูตรงไหนก็มานั่นไว้นะคะ มาคอมเมนต์ไว้ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ